สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเนียงฝนสะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้นะคะ ฝนจะชวนทุกคนนะคะมาช่วยฝนเก็บของหน่อยนะ <laughs> คือเรากำลังจะย้ายบ้านนะทุกคนดีใจมากเลยนะคะ ก็ดีใจด้วยแล้วก็เสียใจด้วยเนาะเพราะว่า <laughs> คือกำลังจะได้ลันลานะคะ กับพี่คนไทยที่อยู่ใกล้กันนะคะก็ต้องจากกันซะแล้วโอ้ย ไกลกันอีกแล้วทีนี้นะไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะคะทุกคน <laughs> ก็อยู่เมืองเดียวกันนั่นแหละค่ะแต่ว่าอยู่คนละเขตนะคะ อันนี้ก็แบบไกลนะฝนรู้สึกว่ามันไกลไกลไกลตัวอังคาราด้วยนะ <laughs> ค่ะ วันนี้นะคะฝนก็เลยจะชวนทุกคนนะคะมาช่วยฝนเก็บของนะคะ <laughs> แต่ก่อนจะไปเก็บของนะคะ หิวข้าวนะคะ <laughs> ขอเพิ่มพลังก่อนนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะฝนจะทำผัดขิงนะคะ ทุกคนซื้อขิงมาตั้งนานแล้ว <laughs> เพิ่งได้เลิกได้ใช้นะคะ ทำก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำผัดขิงกันก่อนนะคะ ไปกันค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟนะคะ ใส่น้ำมันโล เทียมลงไป ใส่ขิงค่ะ ปรุงรสตามชอบนะคะทุกคน ผัดขิงนะคะทุกคน มาค่ะทานข้าวด้วยกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเก็บของกันค่ะ <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วนะคะทุกคนก็มาเตรียมลัง <laughs> ยังดีนะที่ไม่ได้เอาลังแบบทิ้งนะคะ ก็คือแบบยังเก็บไว้อยู่เนาะพวกลังใส่หม้อใส่กาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ฝนก็ยังเก็บไว้อยู่นะคะ ก็ใส่ลังมันก็สะดวกกว่านะคะ เดี๋ยวต้องขนลังไปนะคะ มาเก็บของกันค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะสำหรับในครัวนะคะ เป็นบางส่วนนะคะทุกคนก็กว่าจะถึงวันย้ายก็คงจะเก็บหมดนะคะ เดี๋ยวฝนจะไปเก็บจุดอื่นต่อนะคะ ค่อยๆเก็บไปนะคะ คนเดียวเรื่อยๆไปนะคะ เดี๋ยวจะเก็บของนะคะ ใต้เตียงนะคะ ใต้เตียงนอนนะคะ ออกให้หมดเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นพวก ที่นอนหมอนมุ้งอะ <laughs> ก็ไม่ได้เยอะมากมายเนาะ คนที่นี่นะคะเขานิยมใช้ถุงผ้าแบบนี้นะคะทุกคนเอาไว้ขนของ <laughs> ใหญ่อลังการมากเลยค่ะ อันนี้นะคะทุกคน คือผ้าห่มนะไม่ใช่ ที่น อนนะคะ คือที่นี่มันหนาวเนาะแล้วก็ที่บ้านแม่สามียิ่งหนาวไปอีกนะคะผ้าห่มก็คือแบบหนามากนะแบบ หนาเหมือนแบบ ถ้าเป็นตามบ้านเราคือเอาไว้ปูนอนนะคะ <laughs> หนักมากนะคะคือแบบแฟนเอามาให้ห่มฝนบอกไม่เอานะคะมันหนัก <laughs> แต่มันก็อุ่นดีนะคะทุกคน แต่มันหนักเกินนะคะไม่ไหว
เก็บเครื่องนอนเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมาเก็บของกระจุกกระจิกนะคะทุกคน <laughs> คือฝนเป็นคนที่แบบของจุกจิกเยอะมากแล้วทุกคน <laughs> มาเก็บของกันค่ะ
ทุกคนคะ ที่นี่นะคะ ซิมการ์ดนะคะ โทรศัพท์อะถ้าเวลาเราปิดเครื่องนะคะ ตอนเปิดเครื่องอะเราต้องใส่รหัสนะคะ มันเหมือนแบบรหัสล็อกซิมการ์ดนะคะคราวก่อนฝนไป ที่ บ้านนะคะแล้วแบบเครื่องมันปิดแล้วฝนก็ลืมนะคะว่า password มันคืออะไรเนาะ <laughs> ก็คือแบบอยู่แบบอย่างนั้นนะคะก็แบบ ใช้ Wi-Fi เอานะทุกคนก็แบบลืมค่ะแล้วก็ทิ้งไม่ได้ด้วยนะคะทุกคนมันจะมี เขาเรียกอะไรอะ เนี่ย นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็จะมี password ตรงนี้เนาะ ทิ้งไม่ได้ค่ะทุกคน <laughs> เกือบเอาทิ้งแล้วนะคะทุกคนแฟนเบรกไว้ทัน ขนาดจะเอาทิ้งตอนนี้ยังจำไม่ได้เลยนะคะทุกคน ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เก็บยังไม่หมดหรอกค่ะ ก็คือเก็บได้บางส่วนแล้วเนาะก็แบบของกระจุกกระจิกตามลิ้นชักอะไรเงี้ยก็เก็บให้ออกให้หมดนะคะ แล้วก็ของชิ้นใหญ่ๆนะคะ ก็ยังไม่ได้เก็บเนาะในครัวก็ยังเก็บไม่หมดนะคะ ก็คือแบบบางอย่างเราก็ยังต้องใช้อยู่อะค่ะ สำหรับวันนี้ฝนก็คิดว่า พอแค่นี้ก่อนนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะมีเขาที่ร้านพรมนะคะเขาเข้ามาจะมารับ พรมนะคะไปล้างนะคะ เหนื่อยนะย้ายบ้านนะทุกคน <laughs> คือวันก่อนนะคะก็ไปทาสีนะคะ แต่สีมันยังไม่แห้งนะคะ ก็เลยแบบยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเนาะก็รอให้สีมันแห้งก่อนนะคะ ก็โชคดีไปนะคะ ที่แบบว่ามีคนช่วยนะมีพี่ชายพี่เขยอะไรเงี้ยเนาะเขามาคอยช่วยนะคะ ก็ ทาสีนะคะ เสร็จภายในวันเดียวนะ <laughs> ทุกคน คือแบบก็เร็วอะเร็วมาก หลายคนก็อาจจะสงสัยเนาะว่าแล้วบ้านหลังที่อยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็เป็นบ้านเช่านะคะ คือแบบบ้านหลังนั้นอ่ะซื้อไว้ตั้งนานแล้วนะคะ ตั้งแต่ก่อนฝนจะมาที่นี่นะคะ แล้วทีนี้คือเรารอ ทางโรงงานเขาอะค่ะโรงงานที่เนี่ยเขาย้ายไปที่นู่นนะคะ แล้วเขายังไม่ย้ายไปสักทีนะคะ แล้วพอดีว่าที่นี่อ่ะเขาจะขึ้นค่าเช่านะคะ <laughs> ก็เลยแฟนก็เลยว่างั้นเราย้ายเลยดีไหมอะไรเงี้ย ตอนแรกนางก็บอกว่าจะให้ฝนนะคะ อยู่กับพ่อกับแม่นะคะ ที่นู่นนะคะ3คนเนาะ แล้วทีนี้นางจะทำงานที่นี่นอนที่นี่นะคะ กับพี่ชายนะคะ แต่พอไปคุยกับเจ้านายแล้วอะไรเงี้ยเขาก็แบบ เหมือนแบบอารมณ์อร่วย <laughs> เขาก็บอกว่างั้นเธอก็ย้ายไปทำที่นู่นเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าอีกไม่นานก็ทางนี้เขาก็จะย้ายไปเหมือนกันนะคะ ค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นเรื่องราว ย้ายไปที่นู่นก็ดีใจนะคะ เพราะว่าเราก็แบบ เงินค่าเช่านะคะเราก็ยังแบบได้ตรงนี้นะคะ เก็บนะคะ เพราะว่าอยู่ที่นี่ก็คือแบบใช้จ่ายแต่ละเดือนก็คือแบบไม่ค่อยได้เก็บเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าต้องมา จ่ายค่าเช่าด้วยค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ยเนาะ แบบมันไม่ได้แบบเป็นยังไงแบบไม่ใช่ของตัวเองอ่ะ มันก็เลยแบบ ทำอะไรไม่ค่อยสะดวก <laughs> นะคะ พอได้ไปที่นู่นแล้วก็คือโอเคนะคะ แต่ก็แอบเสียใจนิดนึงเนาะ เพราะว่าแบบได้รู้จักกับพี่คนไทยนะคะ แต่ว่า ก็กำลังจะได้ลันลากัน <laughs> เพลิดเพลิน จ่อยเลยทีนี้นะคะ ก็เลยแบบโอเค ก็ ไปก่อนนะคะ ยังไงเดี๋ยวก็คงได้พบกันอีกเนาะ <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝนก็ขอปิดคลิปนะคะ แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ